ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Zero Sonic กันเลยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการเล่นมุมกล้องนะครับ ซึ่งจะนี้จะเป็น bonus trick จากคลิปสอนเล่นมุมกล้องแล้วก็เอฟเฟกต์ตัวหนังสือนะครับ เพราะว่าการเล่นกล้องผมรู้สึกว่ายังสอนไม่ค่อยครอบคลุมนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปแยกเป็น bonus trick ไปเลยนะครับอ่ะโอเค ครั้งนี้ก็จะมาสอนการซูมนะครับว่าหลายคนบอกว่าทำ intro อย่างเงี้ย เออ แล้วแบบพี่พี่ผมอยากให้อยากซูมเข้าอย่างเงี้ยทำไงอย่างเงี้ย หลายคนสมมติว่าทำ intro เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าขั้นแรกผมว่าอย่างแรกก็คือควรรวม composition ก่อนหรือการ pre-compose นั่นเองนะครับ เออ คือต้องรวม comp ก่อนนะ อันนี้สมมุติว่ารวมวิธีรวม comp ก็คลิกขวานะครับ เออคลิกขวาปะวะ นี่ไง ไหนวะ ที่ layer แล้วก็ pre-compose ตรงนี้นะครับ เออ แต่นี่มาเป็น intro ที่เป็นวิดีโออยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรมาก อ่ะ แต่ว่าอันนี้ผมหมายถึงว่าถ้าถ้าเราแบบทำ intro เสร็จแล้วแบบเป็น layer เยอะๆ แล้วก็กด Ctrl A แล้วก็ pre-compose ไปเลย อันนี้ผมไม่ขอยกตัวอย่างแล้วกัน โอเค เดี๋ยว แล้วก็อ่ะเมื่อเรารวม comp แล้วใช่ไหม แล้วก็ new กล้องขึ้นมาเลย new camera ขึ้นมาเลยนะครับ โอเค โอ้ย เป็นหวัดอีก เปิด motion blur motion blur ด้วย แล้วก็เปิด ทรี ดี motion ด้วยนะครับ อ่ะ หลายคนแบบคงจะงง อ่ะ ผมขอยกตอนท้ายดีกว่าเพราะว่า เอ่อ ขอยกตอนท้ายเพราะว่า ยังไงผมชอบทำตอนซูมเข้านะครับ เออ ไอสัตว์ค้างอีกแหละ โอเคนะครับนะ โอ้ย อะไรอีกวะเนี่ย อาจจะค้างๆหน่อยนะ ไม่รู้เป็นอะไร นะ ต่อไปนะฮะ เมื่อเราเปิด ทรี ดี Motion แล้วนะฮะ เออ ก็ติ๊ก keyframe ตรงนี้นะครับ เอาค้างอีกแล้ว โอ้ยโอเค แล้วก็ติ๊กปุ๊บ แล้วก็ไปที่นี่ปุ๊บ แล้วเราก็ เออ นั่น ค้างอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย อืม ค้างได้ไง โอ้ย โอเค เออ ต่อไปมันก็คงค้างแม่ง ต่อไปก็ แต่ keyframe เนี้ยต้องใช้มุม เนี่ย ต้องใช้เครื่องมือนี้ในการซูมนะครับ อ่ะ แล้วลองมาดูกัน โอเคนะครับ อาจจะมีปัญหาหน่อย แล้วก็ขออภัยนะครับ อ่ะ ลอง ลองเล่นปุ๊บ ฟึบ เห็นไหม ก็จะซูมแบบนี้นะครับ ฟึบ นะ ก็คือแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ แค่เราเปิด ทรี ดี Motion แล้วก็เปิด Motion Blur เออ ปึ๊บ โอเค อ่ะ ก็ หรือถ้าเราอยากให้มันเอียงด้วยก็ ไปกดที่ตัว R นะครับ ปึ๊บ อันนี้ศูนย์ก่อน กดตัว U อันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ ก็ได้ อ่ะ สามสิบ ดีกว่านะครับ เห็นไหมฮะ ก็เหมือนที่ผมทำแล้วนะครับ ฟึบ โอเคนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปนี้ bonus trick ไปก่อนนะครับ อ่า เป็น bonus trick จากคลิป สอนเล่นมุมกล้องแล้วก็เอฟเฟกต์ตัวหนังสือนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเค ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ เพราะว่าลูกค้าเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ลูกค้าเริ่มมาติดต่อทำโลโก้เยอะไปหมดนะครับ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ